สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์รุ่น Verado ให้ชมกัน เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าทางรูด้านข้างของเครื่องนี้ และน็อตที่ปิดรูไว้ ก็อยู่เหนือท่อนเกียร์นี่ครับ เราต้อง trim เครื่องยนต์ขึ้นสุดนานสักนาทีหนึ่ง เพื่อให้น้ำมันที่ยังค้างอยู่ในส่วนหัวของตัวเครื่องยนต์ ไหลกลับลงในอ่างน้ำมันเครื่องเสียก่อน เริ่มต้นโดยนำถาดรองน้ำมัน มาวางใต้จุกน็อกปิดรูถ่ายน้ำมัน แล้วนำกรวยปล่อยน้ำมันเครื่องทิ้ง มาติดตั้งไว้ที่น็อตนี้ เสร็จแล้วก็ถอดน็อตปิดรูถ่ายน้ำมันออก เพื่อปล่อยน้ำมันเครื่องเก่า ลงในถาดรองน้ำมัน ระหว่างนั้น ก็เริ่มถอดฝาครอบเครื่องยนต์ด้านบน เพื่อถอดไส้กรองน้ำมันเครื่อง ฝาครอบเครื่องยนต์นั้นสามารถถอดออกได้ โดยการดันที่ล็อกที่อยู่ด้านหลังขึ้น แล้วดันไปด้านหน้า ไส้กรองน้ำมันเครื่องจะติดอยู่กับบริเวณด้านข้างของเครื่องยนต์ในแนวตั้ง แล้วใช้ประแจขันไส้กรองสวมด้านบน แล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วนำไส้กรองอันใหม่มาทาน้ำมันหล่อลื่นที่บริเวณขอบขอบเสียก่อน ค่อยใส่กลับเข้าไปบนฐานใส่ไส้กรอง แล้วขันเข้าไปจนแตะถึงฐานไส้กรองครับ แล้วให้ใช้แรงบิดเข้าไปอีก ประมาณสามในสี่ถึงหนึ่งรอบ ให้ไส้กรองแน่นพอดี แล้วก็กลับมาดูน้ำมันเครื่องเก่าว่าถูกถ่ายออกมาหมดแล้วหรือยังนะครับ เมื่อถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าทิ้งจนหมดแล้ว ให้เราใส่น็อตปิดรูถ่ายน้ำมันเครื่องกลับเข้าไป ขอแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องสี่จังหวะของ Mercury หรือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ สำหรับเครื่องนี้จะต้องใช้น้ำมันเครื่องประมาณ เจ็ด ลิตรครับ เติมน้ำมันเครื่องตรงฝาสีเหลืองที่อยู่บริเวณท้ายส่วนหัวของตัวเครื่องยนต์นี้ เติมน้ำมันเครื่องลงไปให้พอดี แล้วตรวจสอบปริมาณน้ำมันเครื่องด้วยไม้วัดระดับน้ำมันเครื่อง แล้วขอแนะนำนะครับให้เดินเครื่องทิ้งไว้สัก สองถึงสาม นาที เพื่อตรวจดูรอบๆบริเวณที่ติดตั้งไส้กรอง ว่ามีรอยรั่วหรือไม่ หลังดับเครื่องยนต์ก็ตรวจระดับน้ำมันอีกครั้ง และดูให้แน่ใจว่าระดับน้ำมันเนี่ยอยู่ในบริเวณที่มีลายขีดไขว้กัน บนก้านของไม้วัดระดับน้ำมันเครื่อง เมื่อจะสวมฝาครอบเครื่องยนต์กลับก็เอียงฝาครอบให้ทำมุมกับขอเกี่ยวด้านหน้า ดันฝาครอบมาด้านหลัง แล้วกดให้ที่ล็อกเข้าที่พอดี เมื่อกดจนที่ล็อกเข้าที่แล้วก็ตรวจดูรอบๆอีกครั้งว่าฝาครอบปิดสนิทกันน้ำได้ดีแล้วก็เสร็จแล้วครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการบำรุงรักษาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ มีอยู่ในหนังสือคู่มือของ Mercury Marine ฉบับนี้ หรือคุณจะติดต่อเราผ่านตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยของ Mercury Marine ก็ได้ครับ ที่ seat boat dot com